อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับนะครับสืบเนื่องจากนะครับมีดราม่า BMS กับ Inverter นะครับมาพอสมควรผมก็เลยนะครับกะจะมาทำคลิปนี้ซะเลยนะครับเพื่อเป็นการบอกว่า นะครับ BMS นะครับจำเป็นไหมเอ่อไม่ใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับ งานโซล่าเซลล์นะครับใช้กับแบตที่ ใช้ร่วมกับ Inverter นะครับก็ประมาณว่า งานโซล่าเซลล์นะครับใช้ BMS ดีหรือว่าไม่ใช้ดีนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่าง BMS ที่ผมพอจะหาได้พอดีตัวใหญ่ๆมันก็ประกอบลงแบตไปหมดแล้วตัวนี้เป็น Active นะครับผมตัวนี้ BMS ตัวนี้สองเซลล์ สอง เอส นะครับ อ่าโอเคเรื่อง Active กับ BMS เอ่อหลายๆคนก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าหลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือว่าเราจะใช้ BMS หรือว่าเราจะไม่ใช้ดีนะครับเพราะว่าเออหลายๆคนก็พอจะรู้มานะครับแล้วผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า BMS นะครับเกิดอยู่ดีๆ BMS ตัดในขณะชาร์จหรือในขณะดึงโหลดเออมันจะทำให้ Inverter มีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยหวั่นๆอยู่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเราจะตั้งค่าเอ่อเอ่อชาร์จเจอร์ยังไงไม่ให้ BMS ตัดนะครับผมเอ่อบางคนถึงขั้นที่ว่าเอ่อสยองเลยไม่กล้าใช้ BMS นะครับและก็บางเจ้านะครับที่ขายเครื่อง Inverter ถึงขั้น concern เลยว่าถ้าใช้ BMS นี่เขาจะไม่ประกันเครื่องนะครับ อ่า เราก็เลยมีประเด็นมาคุยกันว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ดีโอเคนะครับผม BMS นะครับ เอ่อ BMS มันก็คือ Battery Management System นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับมันจะทำงานนะครับนี่ผมวาด เอ่อลงทุนวาดมาให้ดูเลยนะครับมันก็จะทำงานรักษาระดับแรงดันมันไม่ใช่รักษาสิ มันคือการตรวจสอบระดับแรงดันของแบตเตอรี่แต่ละเซลล์นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมในอย่างน้อยๆก็มีสี่เซลล์เอ่อแปดเซลล์สิบหกเซลล์อะไรประมาณนี้มันจะทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับว่าแต่ละเซลล์เนี่ย เอ่อมีแรงดันที่เท่ากันไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งแรงดันมันไม่เท่าเพื่อนนะครับ ใน BMS บางรุ่นมันจะมีวงจร balance อยู่มันจะพยายาม balance ให้เซลล์นั้นเซลล์นั้นๆนะครับพยายามเกลี่ยให้มันเท่ากันได้มากที่สุดนะครับผมแต่ก็ balance เอ่อพูดเรื่อง BMS นิดนึงนะครับแต่ก็ balancer ใน BMS บางรุ่นนะครับกระแสมันต่ำมันจึงมา balance เอ่อแทบจะไม่มีผลเพราะฉะนั้นมันจึงมีนะครับ Balancer แยกต่างหาก ตัวนี้เป็น Active Balance นะครับ Active ก็คือว่ามันจะ balance แบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลานะครับผม เซลล์ใดที่มันไม่เท่าเพื่อน มันก็จะพยายามเกลี่ยอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้รู้สึกจะเป็น ห้า แอมป์นะครับ ไม่ ห้า ก็ สาม แอมป์นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ก็น่าจะมี แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอเค นอกเรื่องละอ่าเอาเป็นว่านะครับ มี balancer มี บี เอ็ม เอส คอยตรวจสอบระดับแรงดันแบตเตอรี่นะครับผม เพื่อที่จะเอาไปใช้โหลดต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อเสียนะครับ มันไม่เชิงกับข้อเสีย แต่นะครับมันเป็นหน้าที่หลักของมันอยู่แล้วว่า ถ้าสมมตินะครับเราชาร์จนะครับ เราชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ เกิดมัน บี เอ็ม เอส ตรวจสอบว่าอ่ะแรงดันพอแล้วนะครับ เต็มแล้ว แล้วยังไม่หยุดชาร์จ บี เอ็ม เอส มันจะตัดตัวเองทันที นี่มันไม่ใช่ข้อเสีย มันคือหน้าที่หลักของ บี เอ็ม เอส อยู่แล้วนะครับ มันเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้ว มันก็คือป้องกันเซลล์ไม่ให้เสียหายนะครับ แต่หน้าที่มันดันเอ่อไปเป็นผลเสียกับ Inverter ก็คือมันตัดตัวเองออก ทำให้แรงดันชาร์จที่ป้อนเข้า เอ็ม พี พี ที ไหลไปเข้าตัว Inverter หรือว่าโหลดโดยตรงนะครับผม อ่า ทีนี้เราจะป้องกันยังไงนะครับผม วิธีป้องกันก็คือเราก็แค่ตั้งค่าไม่ให้มันชาร์จเกินนะครับ ตั้งค่าไม่ให้มันชาร์จเกิน ก็คือว่าสมมุติ บี เอ็ม เอส นะครับตัดที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ เราก็ชาร์จแค่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก โวลต์ เพื่อที่ไม่ให้ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับผม อันนี้คือในกรณีที่ว่าชาร์จไฟนะครับ แต่ทีนี้มันยังมีอีกกรณีที่ว่าเราใช้โหลดแล้ว บี เอ็ม เอส ตัด อันนี้ก็คือว่าเราควรที่จะเรียกเลือก บี เอ็ม เอส ให้เหมาะสมกับโหลดที่เราใช้ด้วย และก็แบตเราด้วยนะครับ สมมุติเราใช้เครื่อง Inverter ระบบกำลังวัตต์สูงนะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องเลือก บี เอ็ม เอส ที่กำลังวัตต์สูงเพื่อไม่ให้มันตัดเร็วเกินไปนะครับผม อันนี้ในเรื่องของการ discharge นะครับผม อ่า ทีนี้ นะครับผมเราเราได้พูดถึงปัญหากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เข้าสู่หัวข้อหลักว่า บี เอ็ม เอส มันจำเป็นไหมนะครับผม ในเมื่อนะครับเราชาร์จลงแบตเอ่อ Inverter หรือว่าชาร์จเจอร์ทุกรุ่นมันจะสามารถตั้งระดับแรงดันได้ว่าเราจะชาร์จเท่าไหร่นะครับ เราจะชาร์จเท่าไหร่เอ่อ ต่ำตัดเท่าไหร่ สูงตัดเท่าไหร่ ชาร์จกี่โวลต์ ในเมื่อเราควบคุมได้อยู่แล้วทำไม บี เอ็ม เอส ยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับผม คืออย่างนี้นะครับ เราตั้งแรงดันชาร์จเต็มเราตั้งได้นะครับผม discharge เราก็ตั้งได้ว่าให้มันดึงไปกี่โวลต์ แล้วตัดการทำงาน บี เอ็ม เอส นะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่จำเป็นแล้ว อันนั้นก็ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งนะครับ บี เอ็ม เอส นะครับในระบบ แบตเตอรี่ตระกูลลิเธียม บี เอ็ม เอส ยังจำเป็นอยู่นะครับผม ก็สังเกตได้นะครับแบตลิเธียมทุกรุ่นที่เป็นเกรดมาตรฐานนะครับแบตโมดูลมาตรฐานนะครับเขาจะมี B เขาจะมี บี เอ็ม เอส ทุกรุ่นทุกเอ่อเอ่อทุกยี่ห้อนะครับอย่างใช้กับรถไฟฟ้าหรือว่าแม้กระทั่งจักรยานไฟฟ้าก็ยังมี บี เอ็ม เอส นะครับก็คือมันจะมาช่วยรักษาระดับแรงดันนะครับ ทีนี้นะครับเราพูดถึงว่าไม่มี บี เอ็ม เอส ได้ไหมไม่มีใช้งานได้นะครับทุกวันนี้เห็นระบบโซล่าเซลล์และระบบแบตของหลายๆท่านนะครับไม่ใช้ บี เอ็ม เอส ถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะครับแรกๆมันใช้งานได้แต่เรา มันเปรียบเสมือนว่าเราตัดระบบความปลอดภัยมันออกไปแล้วนะครับไม่มี บี เอ็ม เอส ใช้โหลดโดยตรงชาร์จลงโดยตรงควบคุมการชาร์จควบคุมแรงดันชาร์จแบบรวมๆแบบรวมๆก็คือว่าเราควบคุมแบบรวมทุกเซลล์เราไม่ได้ควบคุมแบบ แต่ละเซลล์นะครับความหมายก็คือว่าถ้ามี บี เอ็ม เอส นะครับเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเกิดมีปัญหา โวลต์ต่ำหรือโวลต์สูงกว่าเพื่อนนะครับ บี เอ็ม เอส จะตัดการทำงานทันทีนะครับผม บี เอ็ม เอส จะตัดการทำงานทันทีแต่ในเมื่อถ้า บี เอ็ม เอส เอ่อในในเมื่อเราตัด บี เอ็ม เอส ออกใช้โหลดโดยตรงนะครับ ไม่มี บี เอ็ม เอส ก็เปรียบเสมือนไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย เราไม่สามารถรู้เลยว่าเซลล์แต่ละก้อนแรงดันเท่ากันหรือเปล่า จริงอยู่ที่ว่าเซลล์ทุกวันนี้นะครับ balance มาจากโรงงาน spot เอ่อเอ่อ spot bar นะครับทำมาจากโรงงานก็คือเชื่อมจุดต่างๆมาจากโรงงาน วัดแต่ละเซลล์แรงดันเท่ากันเกือบทุกก้อนนะครับมันเท่ากันก็จริงนะครับแต่ใครจะรู้ว่าระยะยาวนะครับใช้งานไป สองสาม ปีนะครับ เอ่อแล้วเราเกิดแบบ ไม่ได้ตรวจสอบระดับแรงดันแต่ละก้อนแต่ละเซลล์นะครับเราไม่มีตัว บี เอ็ม เอส คอยตรวจตรวจสอบระดับแรงดันเกิดว่าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมาเกิดเซลล์นั้นนะครับชาร์จเราชาร์จ เอ่อมันเกิดแรงดันมาสูงกว่าเพื่อนแล้ว บี เอ็ม เอส ไม่มี มันก็ยังจะอัดเข้าไปอีกก็ทำให้เซลล์นั้นเสียหรือว่าบวม ร้ายแรงกว่านั้นคือถึงขั้นระเบิดได้นะครับแล้วแต่ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับ หลายคนก็คงจะบอกว่าเราชาร์จกระแสอ่อนๆใช่เราชาร์จกระแสอ่อนๆแต่มันก็ยังมีโอกาสที่ว่าแรงดันมันจะไม่เท่ากันในระยะยาวนะครับการใช้ไปนานหลายๆปีเนี่ยเอ่อตอนแรกแบตก็ เอ่อเซลล์มันคุณภาพใหม่ๆเนี่ยถึงจะเป็นล็อตเดียวกันนะครับมันก็ยังมีโอกาสที่ว่าแรงดันจะไม่เท่ากันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว บี เอ็ม เอส ยังจำเป็นอยู่ เอ่อเราใช้ บี เอ็ม เอส ถ้ารู้จักใช้เราใช้ได้นะครับมันไม่น่ากลัวขนาดนั้น ไม่จำเอ่อไม่ต้องไปถึงขั้นที่ว่าตัด บี เอ็ม เอส ออกจากระบบนะครับขอแค่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับผมผมมองว่า บี เอ็ม เอส ยังไงก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ อ่าก็อย่างที่เล่ามาอ่านะครับว่า บี เอ็ม เอส มันจำเป็นยังไง ก็คือว่านั่นแหละมันก็คอยตรวจสอบ ระดับแรงดันแบตเตอรี่แบตลิเธียมนะครับผมมันแรงดันเกินค่ามาตรฐานของมันมันก็เสื่อมแล้วนะครับมันไม่เหมือนแบตอื่นๆทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาระดับแรงดันมันจำเป็นมากนะครับเขาถึงได้ทำ บี เอ็ม เอส ขึ้นมานะครับถ้าไม่จำเป็นมันก็คงจะไม่ทำขึ้นมานะครับผม ใช้งานแบตเอ่อ N เอ่อ อะไรนะ เอ็น เอ็ม ซี นะครับทุกวันนี้ดังมาก เอ็น เอ็ม ซี ไม่ต้องมี B เอ่อ บี เอ็ม เอส ก็ได้ค่าโวลต์เท่ากันเป๊ะแข็งมาก อันนี้คือระยะแรกๆนะครับ B เอ่อ เอ็น เอ็ม ซี ที่ถอดมาเป็นโมดูลที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้ถอดออกมาจากโมดูลใหญ่โมดูลแม่ โมดูลแม่จะมี บี เอ็ม เอส ควบคุมนะครับมันไม่ใช่ไม่มี บี เอ็ม เอส นะเอ่อ เอ็น เอ็ม ซี เป็นโมดูลที่ขายกันอยู่นี่ตัวแม่หลักๆมันแล้วมันมี บี เอ็ม เอส คอยเอ่อคอยควบคุมอยู่นะครับผม แต่เอามาใช้กันไม่มี บี เอ็ม เอส เพราะว่าโวลต์มันแข็งนะครับผมมันเท่ากันแทบทุกเซลล์เลยก็คุมการชาร์จเอามันใช้งานได้นะครับแต่มันไม่ปลอดภัยผมมองว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ อ่าก็คงจะมีประมาณนี้นะครับโดยความรู้เท่าที่ผมมีนะครับผมความรู้ก็ ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พอเอ่อบอกต่อกันได้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานแบตลิเธียมกับ Inverter นะครับผมใครมีปัญหาสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ลงในใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปนี้ก็เลยไม่ได้สอนซ่อม Inverter เลยมาพูดเรื่อง บี เอ็ม เอส กับ แบตซะยาวเลยนะครับผมเพราะว่ามีคอมเมนต์ถามมาเยอะมาก นะครับ ส่วนนะครับเรื่องการตั้งค่าการใช้งานก็ อันนี้ก็ก็ก็ต้องก็ก็ต้องหาข้อมูลเอาว่า บี เอ็ม เอส ตัวนั้นมันจะตัดที่กี่โวลต์เราก็แค่ตั้งชาร์จไม่ให้มันตัดเกินนั้นเฮ้ยไม่ให้มันชาร์จเกินนั้นไม่ให้ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ